ยินดีต้อนรับสู่ช่องโปเนียวอ่านมังงะ บี แอล เอาละค่ะทุกคนวันนี้เรามาต่อเรื่องไออุ่นรักจากผู้บ่าวกันนะคะ ตอนที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
ถอดออกซะ
ที่นายท่านบอกว่าเป็นงานที่ผมทำได้ดี คือเรื่องนี้หรอครับ
นายบอกจะทำทุกอย่างไง ถอดออกสิ
ต่อให้ผมอธิบายอะไรนายท่านก็จะไม่เชื่อใช่ไหมล่ะครับ
ชิ
ที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแบบไม่เจียมฐานะก็จริง แต่นายท่านก็มีส่วนรับผิดชอบกับความสุขปลอมๆนั้นด้วยนี่ เราไม่เคยขอ แต่เขาเอาแต่ให้สิ่งที่เราปฏิเสธยังไม่หยุดหย่อนด้วยซ้ำ แล้วทำไมมาทำแบบนี้เอาตอนนี้
จะให้ผมเท่าไหร่ล่ะครับ ว่าว่าไงนะ
ถ้าผมขายตัวนายท่านจะให้ผมเท่าไหร่ ผมอยากรู้ว่าผมต้องขายตัวกี่ครั้ง ถึงจะชดใช้เงินนั้นได้หมด
ฮึมอาจีน <laughs> อ้า อย่าปากกล้าไปหน่อยเลย เดี๋ยวมันจะฉีกเอานะ อะอะให้เท่าไหร่เหรอ <laughs> ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่นายทำน่ะ ถ้านายร้องครางเหมือนพวกโสเภณีชายที่ช้ำชอก ฉันจะให้ครั้งละพันวอน แต่ถ้าเอาแต่พูดว่าเจ็บ เอาแต่บอกว่าไม่เอาอย่างน่ารำคาญ ค่าตัวนายก็จะเหลือแค่ร้อยวอนนะ <laughs> ถ้าไม่อยากขายตัวก็เอาแขนมาแทนสิ ผม ถ้ายังพูดจาส่งเดชอยู่ ฉันตัดลิ้นไปด้วย
เอออืมนายนายท่าน อะอ้าโอ๊ย นี่นายนายท่านครับ <laughs> อย่า อย่านะครับฮะอย่าทำผม
อาจีน ฉันบอกว่ายังไงนะ
นายท่านครับ ทำไมกัน ผมไปทำอะไรให้อ้าทำไมถึงไม่เชื่อผมล่ะครับ เมื่อก่อนยังบอกว่าชอบผมและทำดีกับผมอยู่เลย ถ้าจู่ๆจะมาทำแบบนี้แล้วจะให้ผมทำยังไงล่ะครับ นายบอกว่าผมเป็นคนของนายท่านไง นายบอกว่าจะปกป้องผมยังไงล่ะ
อาจีน พูดให้มันถูกหน่อย <laughs> ฉันไม่นับคนทรยศเป็นคนของฉันหรอกนะ
อะอะทรยศเหรอครับ ผมเนี่ยนะ ทรยศนายท่านเหรอ ผมบอกไปแล้วนี่ว่าผมไม่ได้ทำ บอกไปแล้วไงคะว่าไม่ใช่ผม ผมไม่ได้ทำ ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นน่ะ
ต้องพูดอีกกี่
รอบนายท่านถึงจะเชื่อฮะ
อาจีน ฉันไม่อยากฟัง ฉันไม่อยากฟังคำแก้ตัวของนายอีกแล้ว ฉันเบื่อเต็มทีแล้วนะ อาจีน มองฉันสิ ผมเจ็บครับ จะไปไหนน่ะ
ไปทำงานครับ
<laughs> งานเหรอ <laughs> ทำไมล่ะ จะไปขายตัวให้คนอื่นอีกเหรอ ต่อให้คนอื่นจ่ายให้เยอะ ก็จะเยอะแค่ไหนกันเชียว
ต่อให้เป็นแบบนั้นก็ต้องเก็บเงินนะครับ เงินตั้งล้านวอน ต่อให้ขายตรงตรงนั้นของผมสึกหรอ ก็ยังไม่พอ ต้องรีบออกไปหาลูกค้านะครับ อะอ้อย
<laughs> สภาพแบบนั้นจะไปหาลูกค้าได้ยังไง <laughs> เดี๋ยวฉันหามาให้เอง ดีไหมอาจีน อะ ถ้านายไหวจะให้เรียกมาทีละสามสี่คนเลยไหมล่ะ <laughs> คงจะดีกว่าใช่ไหม
อืม <laughs> ทำไม ทำไมต้องทำกับผมถึงขั้นนี้ล่ะครับ เมื่อก่อนยังบอกให้ผมปิดตา ปิดหน้าปิดตาไม่ให้ใครเห็นแท้ๆ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นพ่อแล้วแล้วเหรอครับ
นายบอกว่าผมเป็นคนพิเศษไง นายท่านเคยบอกนี่ครับ ว่าต่อให้ผมเผาบ้านทั้งหลังก็ไม่คิดจะรับเงินจากผม <laughs> ขอให้อยู่ด้วยกันตลอดชีวิต บอกว่าจะไม่มีวันทิ้งผม ทั้งที่พร่ำบอกผมด้วยคำพูดหวานๆขนาดนั้น <laughs> แล้วทำไมถึงทำกับผมแบบนี้ล่ะครับ อาจีน ตอนนี้มันดูเหมือนว่าฉันทิ้งนายเหรอ ไม่ใช่หรอกนะ ฉันเคยบอกไว้ใช่ไหม อะ ครับ อะไรกัน ฉันเคยบอกนี่ วันที่นายกลัวและร้องไห้เพราะไม่กล้าออกไปข้างนอก <laughs> งั้นก็บอกนายว่างั้นอยู่ที่ห้องนี้เซซี่ ฉันบอกให้นายนั่งตรงตักฉันอยู่ในห้องนี้ แล้วฉันจะยกทั้งโลกทั้งใบมาไว้ในห้องนี้ให้เองนะ ดังนั้นนายนั่งเฉยๆและมองไปรอบๆห้องอย่างเดียวก็พอ ตอนนี้ <laughs> ห้องนี้คือโลกทั้งใบของนายแล้วนะอาจีน นายแค่ไขตัวไปเรื่อยๆในห้องนี้ก็พอ ฉันไม่ทิ้งนายหรอกนะ ฉันจะทำให้นายไม่ได้ก้าวเท้าออกจากห้องแม้แต่ก้าวเดียว <laughs> อะ เอ๊ะ ก้า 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 ลูกพี่ ผมตัดหัวไอ้ชเวจินกรและเอาไปวางไว้ที่ร้านเหล้าของแก๊งจุงโฮเรียบร้อยแล้วครับ แต่ไม่มีท่าทีโต้ตอบเป็นพิเศษเลยครับ ชิ เหรอ ครับลูกพี่ แล้วก็พวกผมตามหาคุณป้ากนิมทั่วทุกสารทิศแล้ว แต่ไม่เห็นแม้แต่ร่องรอยเลยครับ ถ้าพวกมันจะฆ่าป้า คงไม่เอาตัวไปวุ่นวายหรอก ไปถามหมอมาหน่อยว่าป้ากนิมต้องใช้ยาอะไรบ้าง และไปหามาด้วยว่ามีใครซื้อยาหรืออะไรพวกนั้นไปไหม ไปหาตามโรงพยาบาลใหญ่ๆก่อนแล้วค่อยหาตามแถวห้างร้างของแก๊งจุงโฮอะครับ ด็อกแจ ครับลูกพี่ พวกเรามาเปิดกิจการที่โซลกันบ้างดีกว่าไหม จะขายยาในประเทศด้วยเหรอครับ ใช่ พวกเรามาแย่งแก๊งของจุงโฮกินกันบ้างดีกว่า <laughs> เริ่มต้นที่จงโนก่อนเลย เอาของดีๆไปให้บรรดาพวก ซ่องร้านเหล้าบ่อนพนัน ถือว่าเป็นการให้ทดลองสินค้า เอานามบัตรของพวกเราให้ไปด้วยนะ ให้พวกเขาจำไว้ว่านั่นคือยาของพวกแก๊งเทเว และถ้าพวกเขามาซื้อในภายหลังก็ขายให้มันถูกกว่าแก๊งจุงโฮนิดหน่อย <laughs> แล้วก็พวกเราน่าจะต้องพาเด็กๆมาจากปูซานซะหน่อยแล้วล่ะ
เอ่อโอ๊ย เจ็บไปทั้งตัวเลย เขาคงไม่ได้กะจะให้เราอดข้าวตายสินะ ชึบ ย่ำย่ำย่ำไม่อร่อยเลย อะ เอ๊ะ นายเป็นใครน่ะ แล้วลุงเป็นใครหรอครับ ก็เด็กคนนั้นไม่ใช่หรอ อ๋อ หนอนบ่อนไส้ที่ทำร้ายลูกพี่มยองจินนั่นนะ อืม ใช่ เด็กที่อยู่ในห้องนายท่านไง เอ๊ะ อะ ทำไมนายถึงมาที่นี่ ผมมาเก็บจานนะครับ เฮ้ย วางไว้แล้วไปเถิด คนอื่นไปไหนหมดหรอครับ คนที่เคยทำงานที่นี่น่ะ ฉันไม่รู้หรอก นายท่านไล่ออกไปหมดแล้ว อะ รีบกลับเข้าไปในห้องเถอะ คนที่นี่น่ะไม่มีใครต้อนรับนายหรอกนะ
เอ๊ะ ตึกตึกตึก อย่าบอกนะว่าทุกคนถูกไล่ออกเพราะเรา เพราะกลัวว่าจะมีคนอื่นนอกจากเราเป็นหนอนบ่อนไส้เหมือนกันนะหรอ แล้วพี่โดอึนเป็นยังไงบ้างล่ะเนี่ย แล้วไอ้จินกอนอีก <laughs> โอ้ย คุณป้ากนิมจะสบายดีไหมนะ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วเราต้องทำยังไง โอ้ย มันมีอะไรที่เราทำได้บ้างหรือเปล่าเนี่ย อุ๊บ อืม รู้สึกเหมือนจะอ้วกเลย โอ้ย หนาวจัง เกลียดความหนาวที่สุดจริงๆ ทำไมมันถึงหนาวแบบนี้ ถ้าหลับไปทั้งอย่างนี้ เราจะตายไหมนะ โอ้ย มันก็คงไม่ได้แย่เท่าไหร่หรอก เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ อืม อาจีน <laughs> โลกนี้ไม่มีใครที่หลอกฉันแล้วหนีไปได้อย่างสบายหรอกนะ นายก็เหมือนกัน นายไม่มีวันหนีไปได้หรอก
คิดถึงนายท่านคนนั้นจัง ที่ไม่ใช่นายท่านคนนี้ที่ย่ำยีเราแบบนี้ นายท่านคนที่เคยใจดี นายท่านที่หนึ่งสัปดาห์ก่อน คนที่ต่อให้มีทั้งพลังและกำลังเงินและอำนาจ ก็ยังเอ็นดูเราที่เป็นแค่คนใช้ขาเป๋ คิดถึงนายท่านคนนั้นเหลือเกิน ยังไงก็ไม่มีวันหนีพ้น <laughs> ต่อให้หนีด้วยกันตายก็ไม่ได้เหมือนกันอาจีน ถึงอยากตายนายก็ตายไม่ได้หรอกนะ
นายท่านผมบอกให้ฟังที่ผมพูดหน่อยไง ผมไม่ได้ทำ ทั้งเรื่องลูกพี่มยองจีน เรื่องขโมยของ ผมจะทำแบบนั้นไปทำไมล่ะครับ ผมอยากคว้าหัวใจออกมาให้นายท่านดูเลย ถ้าทำแบบนั้นแล้วจะช่วยยืนยันสิ่งที่ผมทำ ไม่ได้ทำก่อนตายได้ ผมก็อยากจะทำ เฮ้ยอะเอ๊ะ น่ะนายท่านจะทำอะไรฮะปล่อยผมลงนะครับ ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะครับ อะเอ๊ะ หิมะตกแล้วสินะฤดูหนาวแล้วเหรอเนี่ย อะอ้า ผมไม่อยากทำครับ ไม่อยากทำแล้วงั้นยังไงล่ะ เออ น่ะนายท่าน อย่านะครับ อย่าทำนะไม่เข้าใจหรือไงว่าตอนนี้ผมอ่ะเจ็บใจจนแทบบ้าแล้ว ไม่เอาครับผมไม่อยากทำบอกว่าไม่ทำยังไง อาจีน <laughs> ช่วงนี้ฉันยุ่งนะ เพราะมีงานที่ต้องสะสางเยอะมากเลย ทั้งเรื่องที่ต้องตามหาและเรื่องที่ต้องระวัง สิ่งที่ต้องเตรียมก็เยอะเหมือนกัน แล้วจู่ๆก็มีโทรศัพท์มาจากโรงพยาบาล บอกว่ามยองจินหยุดหายใจอะ ฉันรีบไปโรงพยาบาลแต่หมอก็ได้แต่ขอโทษมยองจินชักและหยุดหายใจไปในช่วงเวลาที่คนละสายตาไปครู่หนึ่ง ตอนนี้เขาไม่ทรมานแล้วล่ะ นี่ขนาดฉันเคยจับตาและเฝ้าระวังอย่างที่สุด <laughs> แต่มันก็ยังมีช่องโหว่ฉันต้องทำยังไง ช่องโหว่นั้นถึงจะหายไปหรอ ฉันต้องทนทุกข์ทรมานมากแค่ไหน แต่พอกลับบ้านมาในห้องก็ว่างเปล่าอีก นายคิดว่าฉันจะรู้สึกยังไงล่ะ อาจีนขอร้องล่ะ ต่อให้ไม่ใช่นาย ฉันก็จะเจอเรื่องเฮงซวยมามากพอแล้ว ช่วยหุบปากแล้วอยู่นิ่งๆทีเถอะนะ เลิกคิดบ้าๆ เลิกพยายามจะหนี และเลิกเล่นลูกไม้ได้แล้ว อะอะ ผมไม่ได้พยายามจะหนีนะครับ ถ้านายทำแบบนั้นต่อฉันจะพลั้งฆ่านายขึ้นมาจะทำยังไง ถ้านายตายไปก็จะไม่ได้เจอป้ากนิมนะ แบบนั้นนายจะรับได้หรอ เอ๊ะ คุณป้าคุณป้าอยู่ที่ไหนหรอครับ นายท่านทำอะไรคุณป้าหรอครับ เพราะเพราะผมงั้นเหรอ ไม่รู้สิ เรื่องนั้นนายน่าจะรู้ดีกว่าฉันนะ
หมายความว่ายังไงล่ะครับ
ตอบมาสิครับ หมายความว่ายังไง หรอ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ลองทำอะไรป้าดูสิ แล้วฉันจะ อืม มันคือยาตัวใหม่ที่กินง่ายกว่าเดิมน่ะ เป็นยากระตุ้นอารมณ์ ฉันผลิตมันเพื่อให้รู้สึกดีตอนมีอะไรกัน และเหมือนว่าผลมันจะดีด้วยนะ มันทำให้คนกินสัมผัสความพึงพอใจเพิ่มขึ้น สิบสอง เท่าเลยน่ะ นายกินเข้าไปซะสิ ไม่เอาครับ ฉันไม่ได้ขอร้อง อ่ะ อืม นายท่าน ไม่เอาครับ ผมว่าผมไม่อยากกินไง อึก <laughs> จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
<laughs> นายท่าน
<laughs> อืม แค่นี้ก็พอแล้ว ต่อให้มันจะเป็นการลวงหลอก ต่อให้นายฝืนทำมันก็เถอะ ทำให้เหมือนตอนที่พวกเรายังมีความสุขด้วยกัน แค่นายยังอยู่ข้างฉันก็พอแล้วอาจีน แค่นี้ก็พอแล้วจริงๆ
เอ้าเอ้ย รู้สึกเหมือนจะอ้วกเลย ปวดหัวจัง
นี่มันผลข้างเคียงจากยาเหรอ รู้สึกคลื่นไส้แถมกลิ่นเต็มปากไปหมด มันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย เหนื่อยจังเลย <laughs> ต้องเอาน้ำที่ห้องครัวมาหน่อยแล้ว เอ๊ะ กึกกึกกึก อะไรเนี่ย ทำไมเปิดไม่ออก ประตูไปห้องทำงาน ประตูห้องน้ำ อะ หรือว่ามันถูกล็อกไว้งั้นเหรอ นายท่านขังเราไว้ในห้องนี้สินะ ตึกตึก <laughs> ยังไงเราก็ไม่มีที่ไปแล้ว ไม่ได้คิดที่จะหนีอยู่แล้วด้วย <sighs> ไม่มีแรงเลย ถ้าวันหนึ่งความจริงถูกเปิดเผย นายท่านจะทำตัวยังไงนะ เขาจะขอโทษเราไหม ก็คงงั้นแหละ คงให้เงินเราก้อนโตเหมือนครั้งก่อน คงเอาขี้ผึ้งมาทาให้เรา แล้วพูดขอโทษซ้ำไปซ้ำมา แล้วเราต้องทำยังไงต่อดี ควรจะรับคำขอโทษไว้ไหมนะ หรือว่าเราควรจะแก้แค้นดี ไม่รู้เลย <laughs>
เฮ้ คลื่นเหรอ ทะเล เราไม่เคยไปทะเลก็เลยไม่รู้สึก แต่มันเหมือนในท่านเลย กว้างใหญ่และเงียบสงบ เฮ้ย ทั้งอบอุ่นและเย็น มีทั้งความนุ่มนวลและความรุนแรง ช่วงเวลาสุดท้ายของเราคงเป็นแบบนั้นสินะ ตกลงไปในทะเลอันกว้างใหญ่นั้น และถูกคลื่นซัดไป จนค่อยๆดำดิ่งไปให้ลึกถึงที่สุด เฮ้ย กากากา
มยองจิน กนกนิมแก๊งจุงโฮ อาจีน ไม่มีเรื่องราวไหนคลี่คลายเลยสักอย่าง
กริ๊ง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 
อืม ฉันเอง นายท่าน ผมเองครับ ผมโทรมาเพราะผ่านมาสองชั่วโมงแล้วครับ เลยจะรายงาน อืม ว่ามาสิ
ตอนเช้าที่หมอนั่นตื่นขึ้นมา
และพอรู้ว่าประตูเปิดไม่ออกเขาก็แค่นอนครับ ไม่ได้ถีบประตูหรือกรีดร้องจะออกมาหรอ เออ ไม่ครับ ไม่เลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย มันเงียบมาก และผมก็เห็นอีกที ตอนเอาข้าวไปให้ ว่าเขานอนหลับอยู่จริงๆครับ โอ้ โอเค เข้าใจแล้ว ตอนนี้กินข้าวจนหมดแล้วนอนไปอีกรอบแล้วครับ อืม อีกเดี๋ยวสองชั่วโมง ผมจะโทรไปใหม่นะครับ อ๋อ ได้ กลิ้ง ช่วงแรกร้องไห้โวยวายยิ่งกว่าอะไร <laughs> ตอนนี้ไม่แม้แต่บ่นว่าจะเอาอะไรหรอ ลูกพี่ผมด็อกแจเองนะครับ อืม เข้ามาสิ ผมมีเรื่องจะมารายงานครับ อือฮึ ลูกพี่ พวกเราแจกจ่ายยาไปในจงโนได้เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วครับ กระแสตอบรับดีมากเลยครับ มีคนติดต่อเข้ามามากจากทุกที่จำนวนมาก จนพวกเรายุ่งหัวหมุนเลยครับ ฮ่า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  งั้นเหรอ ไปบอกพวกเขาทีว่าเก่งมาก และถ้าช่วยเหลืออะไรได้ก็ช่วยให้หมดนะ ครับ ขอบคุณครับ แก๊งจุงโฮล่ะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ไม่พอใจกันใหญ่เลยล่ะครับ <laughs> มันมีแก๊งชูรักกับแก๊งยงมาที่อยู่ภายใต้แก๊งจุงโฮ พวกมันสู้กันเองจนหัวหน้าแก๊งยงมาตายแล้วครับ อืม และเมื่อวานก็มีคนติดยาถือระเบิดมาที่ห้างร้าน ก่อความวุ่นวายไม่เบาเลยล่ะครับ เฮ้ย พอเห็นว่าคนร้ายนั้นจะลงมือทำร้ายตำรวจ เขาก็ถูกฆ่าตายล่ะครับ เออโอเค มองยังไงก็แปลกใช่ไหมล่ะครับ ก็จริง ปักกินยอนคงทำอะไรบางอย่างแล้วแหละ <laughs> ฮึ ใช้พวกคนติดยาซักคุ้มเลยนะ ไอ้พวกนั้นใช้วิธีสกปรกกันจริงๆ
เฮ้ย แกรกแกรกแกรก
อะ เอ๊ะ เข้ามาสิครับนายท่าน เอ๊ะ อาจินกินยาไปนานแค่ไหนแล้วนะ สองสัปดาห์หรือสามสัปดาห์ สูบลมหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อะ เอ๊ะ เออ จะให้ผมกินยาไหมครับ เอาไว้หลังกินข้าวเย็นแล้วกัน อ่ะครับ เขาจ้องอะไรขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนี่ย เอ๊ะ หืม คลื่นเหรอ ทำไม ถึงรู้สึกเหมือนว่าอีกไม่นานเขาจะหายไปเลยล่ะ ช่างมันเถอะ กินตอนนี้เลย อ่ะ ครับ เพิ่งถูกขังในห้องนี้มาไม่นานเท่าไหร่เอง ทำไมถึงรู้สึกแบบนี้นะ ตอนนี้เราไม่แม้แต่จะคิดถึงอดีตแล้วด้วยซ้ำ เพราะวันคืนเหล่านั้นมันไม่หวนคืนกลับมาแล้ว นายท่านคนนั้นได้ตายไปแล้วจริงๆ ตัวเราในตอนนั้นก็ตายไปแล้วเหมือนกัน อะ อืม รู้สึกคลื่นไส้จัง เราอยากรู้สึกดีขึ้นกว่านี้ อืม เอ๊ะ เอ๊ะ จริงสิครั้งก่อน นายท่านน่าจะเก็บไว้ตรงนั้น <coughs> กริ๊ง อืม ฉันเอง ตึกตึกลูกพี่เขาไม่กินข้าวเลย แม้แต่เม็ดเดียวครับ ไม่แม้แต่จะแตะช้อน และเอาแต่มองผนังอย่างเดียวเหม่อลอย เขาดูแปลกๆนะครับ ตึกตึกตึก หน้าตาก็ซีดเหมือนไม่สบายด้วย ลูกพี่น่าจะมาดูสักหน่อยนะครับ เฮ้ย จู่ๆก็อดข้าวไปเฉยเลยเนี่ยนะ น้อย เขาไม่สบายตรงไหนหรอ หรือว่าคลื่นไส้ แต่ก็ติดอยู่ในห้องมาหลายสัปดาห์แล้วหรือจะเป็นซึมเศร้า ไม่นะ ไม่นะอาจีน ไม่ได้ อะ เอ๊ะ อะ อาจีน เออ อาจีน
ฮะ นะ นายท่าน <laughs> นายท่านครับ เอาละค่ะทุกคน ตอนที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก ก็จบลงแล้วนะคะ คือแอดไม่รู้ว่าแอดจะสงสาร เอ่อ อาจีนดีหรือว่าในท่านดีนะคะ รู้สึกเหมือนจะถูกวางแผนจากฉากนะคะทุกคน โอ้ยมาเอาใจช่วย น้องอาจีนของเราแล้วก็ในท่านด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดตอนต่อไปอย่าลืมกดติดตามช่องโปเนียวอ่านมังงะ บี แอล ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ